หยุดพอเลยครับน้องๆน้องที่กำลังจะสอบกพในปีนี้นะครับห้ามพลาดคลิปนี้เป็นอันขาดคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่นัทจะมาเฉลยนะครับข้อสอบที่น้องๆหลายคนเนี่ยบ่นกันเข้ามามากเลยนะครับก็คือข้อสอบกฎหมายนั่นเองกฎหมายกพเนี่ยน้องหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่นัทปีที่แล้วเนี่ยกฎหมายมันออกประยุกต์มากเลยนะครับมีเหตุการณ์สมมุติอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะอ่านไม่เห็นเข้าใจเลยเดี๋ยวพี่นัทจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเฮ้ยข้อสอบแนวเนี้ยมันทำกันยังไงนะแล้วพอน้องได้เทคนิคจากคลิปนี้ไปเนี่ยพี่รับรองว่าน้องสามารถทำโจทย์แนวเนี้ยได้ทุกข้อเลยนะครับเราไปดูกันข้อสอบเนี่ยมันถามว่านาย2เป็นพนักงานขับรถมีตัวละครตัวแรกนะครับคือนาย2
Wow.
2คือนายประยุทธ์โอ้โหชื่อคุณเนาะเป็นลูกจ้างประจำนะฮะจากนั้นทั้ง2เนี่ยออกปฏิบัติงานด้วยกันนาย2ได้ขับรถพลิกคว่ำโอเคแสดงว่าข้อนี้มีคนหนึ่งทำผิดแน่ๆก็คือนาย2นะครับนาย2เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ละเมิดนะครับเรื่องนี้มันอยู่ในเรื่องของกฎหมายละเมิดเนาะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนายประยุทธ์นะครับขับรถไปด้วยกันถูกไหมออกรถไปด้วยกันเนี่ยแสดงว่าไอ้คนเนี้ยไม่ได้ทำอะไรผิดนาย2เป็นคนขับเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะครับนั่งไปข้างๆเฉยๆอยู่ๆขับรถพลิกคว่ำเราก็เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บเนาะโอเคทำให้ทั้งสองได้รับบาดเจ็บรถยนต์ทางราชการได้รับความเสียหายทีนี้เขาถามว่ากรณีใดต่อไปนี้เป็นไปได้มากที่สุดโอเคเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวเราพี่จะให้ดูสไลด์นี้สไลด์เดียวเลยแล้วน้องจะสามารถจบได้ทุกอย่างนะครับไม่ต้องไปอ่านเพิ่มเติมอีกเลยเนาะพรบความผิดของทางละเมิดเจ้าหน้าที่นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วเดี๋ยวพี่นัทจะมาเจาะลึกให้ว่าเฮ้ยไอ้พรบเนี้ยหัวใจหลักสำคัญมันคืออะไรถ้าเกิดเราเข้าใจสไลด์นี้นะเราสามารถทำได้แบบเกือบทุกข้อนะครับในเรื่องของเรื่องนี้เลยนะมาดูกัน1คือเราต้องรู้ก่อนว่าละเมิดคืออะไรละเมิดของเจ้าหน้าที่แสดงว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปทำความผิดถูกไหมไอ้คำว่าละเมิดเนี่ยก็คือทำความผิดแต่เราก็จะมานิยามให้มันคือคำว่าละเมิดเนี่ยคือทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายก็คือการผิดกฎหมายนั่นแหละเสียหายเนี่ยทั้งทางร่างกายทางทรัพย์สินทางสิทธิเสรีภาพขู่กรรโชกนะครับกักขังหน่วงเหนี่ยวได้หมดนะครับอันนี้คือการละเมิดทั้งหมดเนาะจากนั้นจะมีนิยามอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมกับผู้เสียหายเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐเนาะผู้เสียหายก็อาจจะเป็นประชาชนหรือเป็นอย่างข้อเมื่อกี้ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นั่งรถไปด้วยกันนะครับโอเคปะจากนั้นเราก็ต้องมาแยกกรณีก่อนว่าเฮ้ยกรณีที่1เนี่ยเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยละเมิดเป็นการปฏิบัติหน้าที่อยู่หรือเปล่านะครับ1ถ้าเกิดว่าไม่ใช่การกระทำในการปฏิบัติหน้าที่เนี้ยให้เราฟ้องนะครับผู้เสียหายจะฟ้องเจ้าหน้าที่โดยตรงได้เลยนะครับให้เจ้าหน้าที่คนนั้นนะรับผิดเฉพาะตัวยกตัวอย่างเช่นนะเป็นวิศวกรนะครับสร้างถนนเป็นวิศวกรเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมีหน้าที่สร้างถนนแต่ถนนอันนั้นเกิดยุบเสียหายแล้วเกิดรถพลิกคว่ำแสดงว่าอันนี้อยู่ในปฏิบัติหน้าที่ถูกไหมแต่ถ้าวิศวกรคนนั้นไปสร้างบ้านหลังเลิกงานไปรับจ็อบส่วนตัวให้ชาวบ้านนะครับแล้วบ้านเกิดถล่มอันนี้อยู่ในปฏิบัติหน้าที่ไหมถือว่าไม่อยู่นะครับถ้าเกิดไม่อยู่เนี่ยให้ฟ้องเจ้าหน้าที่โดยตรงหน่วยงานรัฐก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่มารับผิดชอบให้แต่ถ้าเขาปฏิบัติหน้าที่โดยตรงอยู่นะครับทำหน้าที่อยู่เช่นสร้างถนนเนี่ยให้ฟ้องไม่มีสิทธิ์ฟ้องเจ้าหน้าที่นะครับให้ฟ้องหน่วยงานรัฐก่อนนะครับหน่วยงานรัฐเป็นหน่วยงานไหนหน่วยงานที่เจ้าหน้าที่คนนั้นสังกัดถ้าเป็นวิศวกรโยธาก็ฟ้องหน่วยงานของเขา นะครับแต่ถ้าเจ้าหน้าที่คนนั้นไม่มีสังกัดล่ะทำในปฏิบัติหน้าที่เหมือนกันแต่เจ้าหน้าที่ไม่มีสังกัดให้ฟ้องกระทรวงการคลังนะครับไม่ว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยจะผิดหรือถูกประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือเปล่าไม่มีสิทธิ์ฟ้องเจ้าหน้าที่หากทำในปฏิบัติหน้าที่นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นจะต้องรับผิดชอบไหมต้องรับผิดชอบแน่ๆถ้าเขาผิดจริงนะครับถ้าหน่วยงานเห็นว่าผิดจริงเขาก็จะมาไล่เบี้ยเจ้าหน้าที่หรืออีกคำหนึ่งคือรับสินไหมทดแทนนะครับให้เจ้าหน้าที่จ่ายค่าสินไหมทดแทนแก่หน่วยงานโอเคปะจะมี2คำเนาะไล่เบี้ยเจ้าหน้าที่ที่หลังนะครับเจ้าหน้าที่อาจจะผ่อนจ่ายนะครับผ่อนจ่ายให้แก่หน่วยงานรัฐคืนโดยหน่วยงานรัฐเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนจ่ายค่าเสียหายให้ผู้เสียหายไปก่อนเนาะหน่วยงานจ่ายค่าเสียหายให้ผู้เสียหายไปก่อนแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะไปผ่อนจ่ายให้หน่วยงานรัฐคืนหรือถ้าเกิดเป็นการกระทำที่มีเหตุจำเป็นอย่างเช่นถ้าเกิดขับรถแบบเราไม่ได้ประมาทต้องหักหลบจริงๆเนี่ยหักหลบมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์เนี่ยแล้วทำให้รถเสียหายนะครับอย่างเงี้ยหน่วยงานรัฐนะครับอาจจะไม่เอาผิดกับเจ้าหน้าที่เลยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจเนาะโอเคป่ะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูข้อนี้เนี่ยก่อนอื่นถ้าเกิดทำโจทย์แนวนี้นะ1คือน้องต้องหาตัวละครก่อนตัวละครมี2ตัว1ก็คือเจ้าหน้าที่ที่ทำผิด2คือใครเป็นผู้เสียหาย3นะครับอันที่สำคัญก็คือเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าเฮ้ยเขาปฏิบัติงานอยู่หรือเปล่าอย่างโจทย์ข้อนี้เขาบอกมาตรงๆว่าปฏิบัติงานอยู่นะครับแสดงว่าข้อนี้กรณีที่เป็นไปได้มากที่สุดนะพี่ยังไม่อ่านตัวเลือกนะกรณีที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ1นะครับผู้เสียหายก็คือนายประยุทธ์นะครับผู้เสียหายเนี่ยฟ้องใครฟ้องนาย2ได้ฟ้องนาย2ไม่ได้นะครับฟ้องนาย2ไม่ได้เพราะว่าออกปฏิบัติงานด้วยกันต้องฟ้องหน่วยงานที่นาย2สังกัดนะครับฟ้องหน่วยงานนะครับเพราะว่าปฏิบัติหน้าที่ ฟ้องหน่วยงานนาย2เนาะโอเคนายประยุทธ์นะครับฟ้องหน่วยงานนาย2หรือ2นะครับหน่วยงานอาจจะมาเรียกเก็บเรียกไล่เบี้ยค่าเสียหายนะครับแก่นาย2ทีหลังก็ได้อันนี้มี2ข้อนะครับหน่วยงานอาจไล่เบี้ยเจ้าหน้าที่นะครับก็คือนาย2เนาะโอเคมี2ข้อที่พี่เก็บไว้ในใจไปสอบจริงไอ้2ข้อนี้อาจจะไม่ต้องทดเดี๋ยวพี่ทดในใจให้ดูเนาะข้อนี้อ่านข้อ1ก่อนข้อ1เขาบอกว่าใน2เนี่ยฟ้องค่าเสียหายจากหน่วยงานรัฐได้ใน2คือใครใน2คือเจ้าหน้าที่ที่ทำผิดถูกไหมใน2คือเจ้าหน้าที่ที่ทำผิดใน2ไม่มีสิทธิ์ฟ้องค่าเสียหายนะครับใน2ไม่มีสิทธิ์ฟ้องค่าเสียหายฉะนั้นข้อนี้ข้อ1เนี่ยตัดทิ้งนะครับไม่ใช่แน่ๆ2นายประยุทธ์นะครับนายประยุทธ์เนี่ยฟ้องค่าเสียหายจากหน่วยงานรัฐได้โอเคนายประยุทธ์เนี่ยเป็นผู้เสียหายถูกต้องนะครับฟ้องค่าเสียหายได้ฟ้องจากหน่วยงานรัฐถูกไหมถูกต้องนะครับโอเคข้อนี้ถูกแต่เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนข้อที่3นะครับหน่วยงานรัฐให้นาย2ชดใช้ค่าเสียหายข้อนี้ระวังดีๆหลายคนก็คิดว่าถูกหน่วยงานรัฐมีสิทธิ์ให้นาย2ชดใช้ค่าเสียหายอันนี้ถูกต้องนะครับแต่ไม่จำเป็น 100% อย่างที่พี่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุสุดวิสัยโดยที่นาย2เนี่ยไม่ได้ขับรถอย่างประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับมีเหตุสุดวิสัยให้ต้องพลิกอะไรนะอาจจะขับรถเบี่ยงมอเตอร์ไซค์จนรถพลิกคว่ำอย่างเงี้ยเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนาย2เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้หน่วยงานรัฐก็ได้แต่ข้อนี้เขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยนาย2เนี่ยเขาประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงจริงไหม แสดงว่าข้อนี้เราสามารถตอบได้แค่ข้อเดียวที่ฟันธงได้ก็คือข้อที่2นะครับหลายคนก็อาจจะแบบไปตอบข้อที่4ไงหลายคนอาจจะตอบข้อที่4แต่ข้อที่ถูกต้องที่สุดนะครับจริงๆแล้วต้องตอบข้อที่2โอเคเนาะถ้าเกิดว่าเราเริ่มเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งนะครับข้อนี้ก็ออกบ่อยเหมือนกันข้อนี้เขาบอกว่ากรณีคณะรัฐมนตรีละเมิดในการปฏิบัติหน้าที่ให้ฟ้องหน่วยงานใดพี่บอกแล้วว่าในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยให้ฟ้องหน่วยงานที่เจ้าหน้าที่คนนั้นสังกัดแล้วน้องก็จะมาถามว่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่คือคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันสังกัดหน่วยงานใดลองถามตัวเองซิสังกัดหน่วยงานใดจริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้กฎหมายกำหนดไว้เลยว่าเฮ้ยคณะรัฐมนตรีเนี่ยเกิดการละเมิดปุ๊บให้ฟ้องใครฟ้องกระทรวงการคลังนะครับกระทรวงการคลังนะครับให้เรามองว่าเฮ้ยคณะรัฐมนตรีเนี่ยไม่ขึ้นกับหน่วยงานใดเนาะให้ฟ้องกระทรวงการคลังได้เลยนะครับฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่4โอเคไหมถ้าเกิดน้องๆเนี่ยเริ่มพอเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยโจทย์แนวที่เป็นข้อสอบที่เป็นสถานการณ์จำลองเนี่ยมันทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะมีการบ้านนะครับให้น้องไปทำเนาะซึ่งจะอยู่ใต้คอมเมนต์นี้น้องกดเข้ามาดูแล้วก็ดูคอมเมนต์แล้วก็ตอบนะครับเดี๋ยวพี่นัทจะมาเฉลยเป็นรายบุคคลเนาะดีไหมครับจะได้ช่วยเช็คความเข้าใจน้องแล้วก็ฝึกไปด้วยเพราะข้อสอบจริงมันก็ออกประมาณนี้แหละแล้วถ้าเกิดน้องคนไหนเนี่ยอยากได้แนวทางในการสอบกพ.อยากได้ข้อสอบจริงไปทำอยากได้คลิปติวนะครับให้น้องแอดไลน์ Master Test เนาะแล้วก็แคปหน้าจอที่น้องได้ทำการบ้านแล้วก็คอมเมนต์มาเนี่ยไปส่งให้พี่เจ้าหน้าที่ใน LINE เดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะส่งเอกสารการติวนะครับจำนวน12ตอน15ชั่วโมงให้น้องแบบฟรีๆเลยนะครับแล้วสอบผ่านไปด้วยกันนะครับพี่นัทขอเอาใจช่วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ